อีสานนี่ อยู่นี่อีสานสามเทื่อแล้ว บ่เห็นตกจักเทื่ออยู่ 15 ถึง 17
เอาเบียร์จักหน่อยก็น้ำฮ้อน
เอาเบียร์ไป
โอ้ย มันบ่กินเหล้าขาว เล่นเบียร์
บ่ถืก อันตาโจ้บ่ถืกกันกับเบียร์
กินเปลือง วานนี่ ทั้งเหล้าขาวทั้งใส่กันเลย แก้วเดียวไปแล้วกันเลย วาน
แต่เหล้าขาว
ข้าวป่าครับ กินข้าวป่า มาเด้อ กินข้าวป่า
ใส่นำกันเบิดเลยวานนี่กับลูกน้อง เขาบักนุก ลูก เขาบักดำ เขาบักขอด อยู่บักน้อย ย่างเข้ามาฮอดตีนบ้านแล้ว วานพ่อพญาสม งูเยาอ้วนว่า เอ้า จะไปไสหรอวะ ไปเอาฝุ่น ฝุ่นเอาแล้วเนี่ยว่า
กินข้าวป่าครับ กินข้าวป่า โอ้ ปิ้งปลา ปิ้งปลา นี่ปิ้งปลา
ไปไสบ้านห้วย มื้อกินมื้อเที่ยวแล้วมื้อนี้บ่ จักดันไม่ทุ่งแล้วกัน
ปิ้งปลา ปิ้งปลากับก้อยปลา กำลังเฮ็ดก้อยปลาครับ นี่หนอง หนอง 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 ร้อน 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 ตากแดดดำเบิดแล้ว พ่ออันปันดำเบิดแล้ว นี่ครับ กำลังก้อย มดแดงไง มดแดงไง
โอ้ย มดแดงมันสิไปเอาได้ไง ฮะ แดงมันบ่ได้
มดแดงมี
มีบ่
ฟักไว้ก่อนเอาใส่รถ
อันเจ้าของเพิ่นเดียว เจ้าของเขียง สวัสดีครับ อันนี้อ้าย อ้าย อ้ายครับ อ้าย
สวัสดีครับ ฟักแล้วเอาไปตุใส่ฮังมันเลย เบิ่งไปแล้ว
บรรยากาศนะครับ อยู่ทุ่งนา ทุ่งนาบ้านเฮาเนี่ย นี่หนองปลา หนองปลา ปลาอีกแล้ว
ค่ำคืนเดือนแจ้งนี่
แจ้ง ทุ่งนานี่ บรรยากาศทุ่งนาครับ ทุ่งนา
หมาจิ้งจอก
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
แล่นเข้าป่านี่เลย หมาจิ้งจอก
มีหมา เอา มีหมาจิ้งจอกพร้อมบ่
อ๋อ นี่แหละ แล่นนี่
มันว่ามีหมาจิ้งจอกพร้อมครับ
แล่นซะให้ไว
อูโดลูกคนเดียว
ใช่ พากันเอาเลยบ่
ตายสามตัว
มื้อนี่ ไอ้ช่วงนี้
อ๋อ
ต้มปลา ต้มปลานิล
ปลาเมียดบ่
มื้อใดนี่
โอ้โห
กับปิ้งปลา นี่ปิ้งปลา
โอ้ พากัน
อยู่ท่อหั่น อยู่ท่อของแม่เลี้ยง
บ่
โอ้ ของมันปลานั่น จากของมันปลา
นี่หนอง เอาอยู่นี่นะครับ หนอง
ไปอุดหอยนั่นอย่างไม่ตำเอาด้วยกันเลย รอดตัวหนึ่งตายสามตัวลูก ตา ตาเถอะว่าบ่
เพราะว่ามันมีห้วยหนอง คิดว่ามันน่าสิ โอ้ พากันไป
ลูกสี่ตัว ลูกสี่โต ลูกมันสี่โต ตายสามโต อูดมันคือสิตายกว่าบ่ โอ้ย ถามว่าเขาไฟอูดเอาว่าซั่น มั่ว โอ้ย ซ้ำท่อจาก เห็นบ่เส้น ไอ้ดูท่อน้ำของไอ้จากคำมันป่าลงมา
เนี่ย ป่า
แม่เลี้ยงน่ะ
อันนี้ลูกมัน
โอ้ ท่อพุ่น
เออ
ปล่อยไว้สองสามเนี่ย
ใกล้ท่อไอ้ท่อลงมาหาไอ้
ปล่อยไว้ 2 ปีแล้ว อันนี้ปลา
ไอ้แม่เลี้ยงน่ะ กับของมันป่าของ
ปลาตะเพียนกับ ปลา
มันท่อไอ้
ท่อน้อยๆ ท่อนั้น
เออ ท่อไอ้ 12 นิ้วหั่นล่ะ
แล้วมันสิมาอยู่รอของกำนันกับเลี้ยง
บ่แม่นท่อใหญ่นั่น เขาบ่อูดเลยก็ท่อคือใหญ่รุ่นนั่น พอครับมันป่าพุ่น ท่อเทิงพุ่น
โอ้
ของพื้นที่
ตะละเม็ด อูด
แนวแก่ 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 แนวแก่
จัดเด้อ จัดเด้อ จัดเอา
แนวแก่ แนวแก่ แนวแก่ครับ
มากันเลย จัดเอา
ในการขนาดเลย วิสกี้ <laughs> วิสกี้บ้านเฮา
โอ้ ปรเมศอูดเอา ซุ้มไม้ไล่หนูน่ะ
โอ้ มันไผไปส่งข่าวให้เขา
จะเขาสิมาไล่หนูพ่อละมา
แก่ขาเข้าไป แก่ขา
เขาได้ แก่ขา
โอ้
ตายสามเหมือนกัน ได้ตัวหนึ่งเป็นๆ นั่น